การอธิษฐานถึงพระเจ้า ศาสนาคริสต์ ไม่มีหลักเกณฑ์เฉพาะใดๆที่คุณต้องปฏิบัติตามเมื่ออธิษฐานเพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์ เนื่องจากการเดินทางแห่งจิตวิญญาณของคุณมีความเป็นเอกลักษณ์และพิเศษ วิธีการที่คุณอธิษฐานนั้นเพื่อปาฏิหาริย์จึงมีความเป็นเอกลักษณ์และพิเศษเช่นเดียวกัน การอธิษฐานซึ่งสอดคล้องกับความเข้าใจของคุณที่มีต่อการอธิษฐานอย่างสุดใจ ไม่ลดละ ชัดเจน เชื่อมั่น และด้วยความสรรเสริญ อธิษฐานอย่างสุดใจ เชื่อมั่น และด้วยความสรรเสริญ อธิษฐานอย่างสุดใจคืออะไร ในขณะที่คุณอธิษฐานนั้น ก็ให้ตัวเองรู้สึกตื้นตันในพลังและพระสิริของพระเจ้า อธิษฐานด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง อย่าข่มอารมณ์เอาไว้ ปลดปล่อยมันออกมา เมื่อคุณรู้สึกตื้นตันจนน้ำตาไหล ก็ยอมให้ตัวเองร้องไห้ออกมา ถ้าคุณรู้สึกอยากตะโกน ก็ตะโกนออกมา และเมื่อพระวิญญาณเรียกให้คุณร้องเพลง ก็ร้องเพลงสดุดีออกมาดังเต็มที่ ปล่อยให้อารมณ์ต่างๆพัดพาคุณไป แสดงออกมาให้พระเจ้าได้ทรงเห็นว่าคุณรู้สึกอย่างไร โดยไม่ต้องกักเก็บความรู้สึกใดๆเอาไว้ อธิษฐานเพื่อให้ปาฏิหาริย์ด้วยพระศรัทธาอันสุดใจ และไร้ซึ่งข้อกังขา อธิษฐานอย่างเชื่อมั่นคืออะไร ศรัทธาในพระเจ้า และวางใจในพระเจ้า จะทรงตอบการอธิษฐานของคุณ ให้เชื่อมั่นตลอดเวลาที่คุณอธิษฐาน หลีกเลี่ยงถ้อยคำเชิงลบ เช่น ลูกรู้ดีว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ยาก และในความแง่คิดลบต่างๆ เมื่อใดที่คุณไม่ไว้วางใจในความสามารถของพระเจ้า คุณก็จะอธิษฐานด้วยหัวใจที่กังขา ให้สารภาพความกลัวและความแคลงใจที่คุณมีต่อพระเจ้า ให้ความศรัทธาอันสุดใจ และความวางใจที่ปราศจากข้อสงสัยในพระเจ้า เป็นเครื่องช่วยยกระดับภาระแห่งความกังขาออกไปจากหัวใจของคุณ เพื่อให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเจ้าทรงสามารถให้คุณบรรลุผลได้ ให้รู้สึกสบายใจด้วยความรู้ที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและพลังอำนาจ อธิษฐานด้วยความสรรเสริญเพื่อปาฏิหาริย์คืออะไร หาวิธีที่มีความหมายในการขอบคุณพระเจ้าด้วยตัวเอง สรรเสริญพระเจ้าในการอธิษฐาน ในความคิด และในการกระทำ ขอบคุณพระเจ้าด้วยเพลงแห่งการอธิษฐาน ด้วยความคิดแห่งการแสดงความขอบคุณ หรือด้วยการกระทำที่มีเมตตา สรรเสริญพระเจ้าสำหรับการชี้นำทาง และปัญญาของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงทำให้ความกลัวนั้นสงบลง ที่ทรงบรรเทาความคลางแคลงใจในตัวคุณ และทรงให้ความหวังแก่คุณ สรรเสริญพระเจ้าสำหรับความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบที่พระองค์ทรงมีต่อคุณ ร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ ทั้งในยามที่ชีวิตของคุณเจริญถึงจุดสูงสุด และในยามที่ชีวิตของคุณตกต่ำที่สุด จงรู้สึกขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่คุณทำ อธิษฐานอย่างไม่ลดละ ชัดเจน และด้วยความอดทน อธิษฐานอย่างไม่ลดละคืออะไร เข้าหาพระเจ้าในการอธิษฐานจนกว่าบางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้น อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ ขอคำชี้แนะ และการเยียวยาจากพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่เวลาที่คุณสะดวก อธิษฐานระหว่างที่คุณเดินทางไปมานั่นเอง หรืออธิษฐานสัก5 นาทีที่โต๊ะทำงานของคุณ อธิษฐานในช่วงเวลาพัก หรือในตอนทานอาหารกลางวัน การขออย่างไม่ลดละนั้น ช่วยให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณ เมื่อคุณอธิษฐานนั้น ก็ให้ตั้งใจฟังพระเจ้าอย่างไม่ลดละด้วยเช่นกัน ฟังการชี้นำทางของพระเจ้า กระตือรือร้นในการเสาะแสวงคำชี้นำของพระองค์ อธิษฐานอย่างชัดเจนคืออะไร กล้าที่จะกล่าวสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยภาษาที่ชัดเจนและไม่ซับซ้อน ขอพระเจ้าให้ปาฏิหาริย์นั้นเกิดขึ้น การเข้าประเด็นอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใด การที่อธิษฐานให้ชัดเจนนั้นต้องอาศัยความจดจ่อและความทุ่มเท เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้จิตใจล่องลอย ก็อย่าอธิษฐานด้วยถ้อยคำที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือสละสลวยเกินความจำเป็น มันไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้คุณได้อะไรดีๆเพิ่มขึ้นเลย อธิษฐานด้วยความอดทนคืออะไร การรอคอยให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่น่ากระวนกระวายใจยิ่งนัก คุณอาจรู้สึกไร้ที่พึ่ง สิ้นหวัง และพ่ายแพ้ อย่าหมดศรัทธาในพระเจ้า การอธิษฐานของคุณไม่ได้ถูกละเลย พระเจ้าทรงทำงานตามเวลาของพระองค์ และด้วยหนทางของพระองค์เอง ในขณะที่คุณรอให้การอธิษฐานของคุณนั้นได้รับการตอบรับจากพระเจ้า ก็ให้ทรงอดทนไว้ และพึ่งพาความเกื้อหนุนของพระเจ้าและผู้อื่น